นี่คือน้ำพุเจ็ดสีนะฮะ ลงมาลงมาลงมา สุดยอด สวัสดีครับพบกับพวกเรานะฮะกับ พวกเรานะครับออกไปเที่ยวนะฮะวันนี้ ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะในตัวเมืองเนาะมาทำธุระนะฮะตอนนี้ ผมก็กำลังจะเดินทางไป เที่ยวน้ำตกนะฮะ ที่อำเภอแม่แตงเนาะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะฮะ อากาศเริ่มจะร้อนแล้วเนาะ ก็ที่เราจะไปก็จะไปเส้นทาง แม่โจ้นะฮะแม่โจ้แล้วก็ไปทาง แม่แตงนะฮะ ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ หน้าหมอแม่โจ้แล้วเนาะ นี่ขวามือของเรานะฮะหมอแม่โจ้นะฮะก็ไปอีกประมาณ สามสิบกิโลนะฮะ ฮะตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วนะฮะทุกคน ขวามือข้างหน้านะฮะ น้ำตกบัวตอง เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวตรงนี้เลยนะฮะทุกคน แล้วก็ยังมาครั้งที่สองแล้วเนาะ อ่า ไปเข้าไป อุทยานแห่งชาติน้ำตกบัวตองน้ำพุเจ็ดสีนะฮะอีกสามกิโลเมตรไปยาวไป ครับผมผมครับ ลงก่อนลงอ่ะก็เข้าไปเลย มาถึงก็ไม่ต้องเสียค่าเข้านะทุกคน เข้าฟรีนะฮะ ก็ใครไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาได้นะทุกคน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ไปมีร้านขายของเลยเนาะข้างหน้า เข้ามาได้หาที่จอดก่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาใส่เอาหาที่จอดละ นี่ไงถึงแล้ว จอดที่จอด จอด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  ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ น้ำตกนะฮะข้างนอกเนาะ นี่รอบๆนี่เราจอดรถตรงนี้นะฮะ
น้ำใสมากเวอร์
ไหน
โคตรใสอ่ะ
มีปลาด้วย
ใสมาก
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำพุเจ็ดสีนะฮะเดี๋ยวเดินตามไปนะฮะ ก็เป็นบันไดประมาณสัก ประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะไปเดินมา มาแค่นี้ปวดขาละ ไป นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆนะ มาถึงไปประมาณ ห้าหกสิบเมตรนะฮะไม่ไกลครับ ทางสะดวกสบาย นี่ทุกคน นี่คือน้ำพุเจ็ดสีนะฮะ ข้างล่างมันเป็นลายๆสีเนาะ น้ำใสมาก มีปลาด้วย
น้ำพุมันปุ่งขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ อืม
ปุ่งเดี๋ยวมันปุ่งมาแห้ง
ไปเดี๋ยวเราก็จะ ลงไปเล่นน้ำข้างล่างนะฮะ ไปดูว่าน้ำข้างล่างจะน่าเล่นหรือไม่ ไป ตอนนี้เดินกลับเนาะ นี่ข้างหน้า ฮัลโหล ตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะฮะ นี่ นี่ก็มุมนี้ก็เป็นลานครอบครัวเนาะ ก็มีแม่น้ำให้มาเล่นนะฮะ แม่เคยเป็นต้นน้ำตก เห็นไหม เนี่ยน้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะฮะ ไปลงไปข้างล่าง แม่นแม่น เห็นไหม เออ มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง จะสามารถ ไต่ลงไปข้างล่างได้นะฮะ ลงไปข้างล่างนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง
กำเชือกห้าแล้วก็ไหลลง
ใช่ใช่ใช่ มีเชือกให้ไต่ลงไป เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างไป ไต่ลงไปเนาะนี่แล้วก็มีทางเดินให้ลงมานะฮะ เห็นไหม ไปไหนๆก็มาแล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะ ที่นี่แปลกนะฮะจะเป็นน้ำตกที่แบบ มาถึงปุ๊บเราก็อยู่จุดยอดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เดินลงไปข้างล่างนะฮะเพื่อจะไป จุดข้างล่างสุดเนาะปกติถ้าเราไปที่ไหนก็จะเป็น อ่าไปถึงชั้นล่างนะเราค่อยเดินขึ้นข้างบนนะแต่ที่นี่ก็ จากข้างบนลงข้างล่างนะฮะ ทีนี้เราไปอยู่ข้างล่างแล้วนี่มาลื่น เห็นไหม ข้างบนก็เป็นน้ำไหลลงมานะฮะ ข้างล่างนี่เป็นหินปูนหินปูนไม่สามารถ มันไม่ลื่นเนาะแต่ถ้าเป็นตรงนี้นะฮะ ลื่นมากๆระวังด้วยนะฮะคน ไปลงไป โหเย็นมากๆ สุดยอด ทำเย็นดี ลงมาลงมาลงมา อ่าสามารถเดินลงมาได้นะครับเพราะว่ามันไม่ลื่นเนาะเป็นหินปูนนะฮะ
ก็ต้องกลับเลยวะ
ตามเลยกันลงมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลยเดินมาเลย
เร็ว
เห็นไหม เห็นไหมจะมีทางเดินลงไปนะฮะ ค่อยๆเดินลงไปนะฮะ ถ้าถ้าลื่นก็อ๋อมันเป็นทางเดินเห็นไหม แล้วอยู่มันหนืดเห็นไหมหนืด
โอ้มันหมามื่น
มันไม่ลื่นนะฮะลงมาได้ ไปอุ้ย เห็นไหม ลงมานะฮะ เป็นหินปูนอะ เห็นไหม มันเป็นหินปูน นี่พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ
ได้ได้ได้
ไป ลงมาเรื่อยๆ เห็นครับวันนี้โอ้โห ขึ้นมาข้างบนสุดยอด จะลงไปยังไงเนี่ย เออ มันไม่ลื่นนะข้างบนขึ้นมาได้ไม่ลื่นนะฮะ เนี่ยขึ้นไปข้างบนก็ได้ สุดยอดสุดยอด อย่าลืมมาเที่ยวนะฮะ ไป เดี๋ยวจะลงไงเนี่ย เฮ้ยค่อยๆลง ได้สิ เห็นไหม เฮ้ย ไป สุดยอดสุดยอด ลงไปข้างล่างต่อไป ทุกคนเมื่อกี้เรามาจากข้างบนนู้นนะฮะแล้วก็เดินลงมานี้นะฮะ ดูข้างๆโอ้โหมีน้ำ ดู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  สุดยอดสุดยอดดู ครับอือหือสุดยอดมากๆ เดี๋ยวเราจะลง ตรงนี้ไปนะฮะ ลงไปข้างล่างเนาะไป อ่ะตอนนี้เราจะไต่ลงมานะฮะทุกคนดูดูดู อ๋อสุดยอด ลงมาลงมา อ๋อลงแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยลงมา
หัว
ลงมาเลยลงมาเลย เห็นไหมดูดูดู
อ๋อมันลงมาได้
สุดยอดสุดยอด อ๋อ มีคนกลัวถ้าไม่ลงมาแล้วลงมาเลย
มันลง
ทำการไต่ขึ้นแล้ว สุดยอด อ๋อ ขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ย ฮะ ไป เฮ้ย ขึ้นมา สุดยอด เสียดายเราไม่ได้จัดเต็มชุดนะฮะ ถ้าเรามีชุดนี่จัดเต็มนี่ มันกว่านี้แน่นอนไป ขึ้นมา มากลับมากลับมา จะมีคนช็อตทำช็อตเด็ดไหมครับ ขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหม ดูครับทางที่เราต้องขึ้นนะฮะ จุดข้างบนนู่นนะฮะ เราต้องเดินขึ้นอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยเห็นไหม ไป ไปยาวไป เสร็จนี้เราก็จะ เดินทางกลับแล้วเนาะ อำเภอฝางนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นทางผ่านนะเลยแวะเข้ามา ชมนะฮะใครที่ผ่านมาเนาะ หรือว่าใครอยากมาเที่ยวเนาะก็มาได้นะครับ search คำว่า จี พี เอส เข้ามานะฮะ อุทยานแห่งชาติ น้ำพุเจ็ดสีนะฮะ ไปเดี๋ยวเจอข้างข้างบนนะ
เป็นลม
เหลือนิดเดียว อีกนิดเดียว
นอนแก่นะมาได้กะ
นี่ ถึงข้างบนแล้วนะฮะ สุดยอด โอเคครับสำหรับทริปนี้นะ ก็เป็นทริป กระทันหันเนาะ ก็คงไม่มีอะไรมากก็จะพามาชมน้ำตกนะฮะ ที่น้ำตกบัวตองนะฮะหรือว่าน้ำพุเจ็ดสีนะฮะใครที่มาสามารถมาได้ อี พี หน้าจะไปที่ไหนนั้นก็ติดตามชมได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้เนาะบ๊ายบาย